สสดีทุกคนเนาะสบัสดีเอฟซีเดิมมันจะจมโอนสลาอีกแล้วเนาะตอนนี้กะโอนกะได้มโหอดมาถือที่ด้านนอกค่ะและทุกคนเนี่ยตอนนี้โอนกไ็ได้ท่าได้ท่าจำกาเนาะเันคิวนะคนเมื่อยเมื่อยเฮงแต่ว่าคนบวหลายเดินสายเนาะนะ<ฮ>คนบวหลายปันไหนทุกคนได้ไดกลับไปอยู่เนาะเพราะว่าเพราะว่าคนบวหลายก็ได้มโหอดมาถือเดิมทุกคนเนาะเพราะว่าปล่าคน่เอฟซีเป็นห่นหวงอะไรว่าเป็นยังคือว่า บมตอปลายหรืออี่อย่างนะทุกคนเพราะว่าเมื่อยหลายทุกคนเมื่อยกับการนั่งรถมาเนาะออกมาจากบ้านแพงกาแะฮันแวะน,นี่มาตอนนี้ก็ประมาณุกยุที่ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงตัวต,ตอนแรงแล้วทุกคน, <S <S นกคนันว่าเป็นภาษาไทยก็ประมาณนึ่งทุ่มเนาะตอนนี้กะท่าท่าขาเจ้าจำกัดท่าน้องนไดาจำกัดแล้วก็เร,รียนคิวทุกคนแต่โอทันได้มาสามเมื่อนเพราะว่าบ,า,บาไหวแหงเมื่ออีหลีทางเมื่อทางป้นห้างทางเมารถทุกคนแล้วก็มาแวะกินข้าวยุที่ขอนแก่น อย่าโอคค้ซี่เอาคลิปให้ลงเด้อแต่ว่าโอคค้ซียคลิปตัวน,นี้ลงก่อนเพราะว่าเป็นห่วงเอฟซีหลายเพราะว่าเขาเจ้าถามหลายคนนะทุกคนตัวน,นี้กำลางห้องมาถึงแล้วนาอทุกคนหล้กก็ก้าเข้าใจเอฟซีที่เป็นห่วงนาะทุกคนว่าเป็นอย่างฉันหาบนโต๊เป็นอย่างนั้น,ก,นก,กับว่าไปแล้วเพราะว่าเมื่อแหงทุกคนตัวน,นี้กำลัอยู่ยที่ด้านนคาแล้วคนกับลาดปันไหนเนาะแต่ว่าถ้าถ้าน้องลินดามาจ้ำกาก่อนแล้วอ่านโอนซี่เลาให้ฟังไปห้อไปห้องน้องคายเมือ่อ เมื่อ,อไรวะเออมือม่อมือ่อเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้เม้นบอกไม่เละทุกคนเมื่อวานนี้ที่โอนไปฮอดหนองคายที่ออนขึ้นมานะ่ะอ่นอนานออนรูปภาให้ฟังพอดีไปกินข้าวอยู่ที่ฮ้านทุกคนไปกินข้าวอยู่ที่ห้าน,หนึ่งและห้าอย่างก็ห้าต้มห้ามต่ำนวลหรือฉพาต้มนวลห้ามต่ำนวลอย่างเดียทุกคนพอดีจ้างเงินค่าข้าวไปตกอ,อยู่ที่สี่ร้อยซาบัดเรี้วโอนหันมีเงินอยู่ที่สี0กับสิบบาท มีเงินเหรียญเนาะเดือนละห้าบาททุกคนเราเอาเหรียญห้าบาทสองอันเลยแล้วโอลเราเสียเอาแบงเรยให้ขาเจ้าขาเจ้าเราว่าไม่เป็นไรค่ะลดให้นะคะอ่านสัลดลดให้นะคะสิบบาททุกคนป้าโอนกับยิใจแฮงว่าหากับ่ห้องน้องค้าขาเจ้าต้นทับยังดีเฮงแล้วไปห้องที่บ้านแพงป้าขุคนเลยขาเจ้ากับต้นทับยังดีแฮงอีกบอว่าบกขึ้นบอฝากเลยว่า ู่ที่ประเทศลาหรือประเทศเพื่อนบ้านเฮาคนนะเขาเจ้าต้นทับยังไงเพราะว่าอีกยากนึเนาะทุกคนนาะโอนกับบ่เคยไปบ่เคยไปที่ว่าบ้านแพงขัดวีว่ามาไปข้างแรกทุกคนกัเขาเจ้าต้นทับยางดีหลยเนาะแล้วกันขอบใจเดอ้อขอบใจเอฟซีลวกันขอบใจทุกคนที่เป็นห่วงที่ว่าอันคนโตเปน,นอนยูไสนะ่น่ะก็กได้แจ้งหมื่อเร็วนอ้องว่าเปน,นอนยูที่วัดทุกคน แต่ตอนนี้กลับบากตเป็นห่วงโอนละเด้อเพราะว่าโอนก็ได้มโหอดมาถึงอยู่ที่ด้านหนอคายข้ามไปกับที่เป็นด้านลาวเลยทุกคนเนาะกับโบได้ใกล้โบได้ไกลกันกับเป็นฟังซ้ายฟังขวาพี่น้องต้องไปห้างแตกกันคือก้าวเนาะทุกคนเนาะแล้วจะให้ทุกคนนี่ฮู้ว่าจะให้ทุกคนนี่ฮู้ว่าอนเป็นอย่างคือกับใบแท้ก็คือที่แจ้งไปโอนจบกสามาถอจู่ได้เพราะว่าโอนก็ได้ษ่าวเรียกทุกคนเอาไปเอามาห้างจ่ายเงินกับมดหลายเตือทุกคนมัดซี่ซี่พันกับสามเบอรกบาท เหลืองเงินมาเหลืองเงินมาเท่าไหร่วะเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืองเงินมานี่ทุกคนเหลืองเงินมาสี่สิบบาททุกคนเหลืองเงินมาสี่สิบบาทแต่ว่าเสี่ยวไว้เนาะไปไปสี่สิบไปซาบ้าเพราะว่าเป็นใบงามแพงทุกคนงานมีหลีแต่ตัวนี้หันโอ้หันกระเมื่อยอลีทุกคนนี่กับไอบินนางนางทาเนาะนังท่าขาเจ้าจำกัด เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาต้องได้นั่งท่าท่าว่าเขาไปไปเสงคิวเราจะจะไม่สามารถเสียงได้นะทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องได้ท่าท่าตามกิวทุกคนฮอนแหงงฮอนฮอมอนี่เนาะโอนวาวฝั่ว่าอยู่อันอยู่ฟังที่ประเทศไทยฝนตกบอท่าไผ่ฮูกก็คมไม่อยู่ในคลิปนี้เด้อทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่ฟากลาทหานฮอนฮอนหล่าจะฝนตกเด้อฮอนอาการฮอนเมืองเตสีนาทุกคนเนาะแป่กลับนี ha, ่กับอุ่นกับที่ได้เอาเครื่องเอาอย่างไว้แล้วก็ที่ได้พักพอแล้วก็ที่ซาผมอาบน้ำ แล้วเข้าใจเด้อเอฟซีเอามาังไม้มาให้ทุกคนมังไม้มาให้หลายทีหลายบ้านเนาะมีมังมังลงกล่องมักอ่นานมักอ่างงูนลกะและกละกามังงอทุกคนอุ่นกะได้ลงเอาลงไปที่วัดวัดบ้านแพงให้แล้วเนาะกะเอฟซี FC ก็น่าจะงหูแหละแต่ว่าอุานบ่ได้บ่ได้เอาคลิปลงให้เบิ้งเพราะว่าเป็นการส่งตัวกระส่งให้เอฟซีเบิ้งมาเข้าใจเด้อที่เอาผลไม้มาให้กมะมาเ็ดบุญเเทศทานนํำกันเนาะอ้่นก็ได้ให้อ่านวัดที่บ้านแพงแล้วเนาะ แล้วก็ยังให้เจ้ข่าวอีกทุกคนยังใ,ให้เห้้จวข่าวกับอันไอ้กุหลาบเขียวเอาไปกินใหญ่ไปผู้เล็กคุณน้อยกะเหลือมาอุ่นกะเอาไปให้อ่านเอายูที่ห้องแถวยู่เนาะมูมูคู่ทแหลแล้วกะยังเอาไปให้พ่อแม่ดิพ่อแม่อันคำลาบเป็นน้อยกะจะมีมังอมีมักไม้มักอย่างเอาไปให้ผู้เล็กคุณน้อยปัดกันกินทุกคนและตอนนี้ฮะนะมีทุกคนนี่กับบรรยากาศ อันนี้ก็ทุบปัญญาการทุกคนปัญญาการสอบขาเนาะตัวตัวขากลบกับซีโบย่าปันไดมันก็บคือตัวขามาทุกคนเพราะว่าเขาหูเรียกว่าวิธีจำกัดฮหดแต่ใดเพราะว่าเขายากตอนไปเพราะว่าเขาเอารถเข้าไปไม่แล้วมันยากทุกคนแต่ว่าตัวไปก็คือซีโบย่าแล้วเนาะตอนนี้เขาก็ถทา่ํจำกัดของเขาก็เดินทางซีดีโอก็แล้วทุกคนแต่ตอนนี้ฮะนะฮ้องหลยเนาะก็ขอบใจเอฟซีทุกมู่ทุกคนที่ที่เป็นกําลังใจแล้วก็ที่ซัพโร์ตลอดนะเพราะว่าไป็้อททุกคนไป็้อเบืองกานะ โดยขอโทษขออภยัยี่ฮอดหนอคายไปกินข้าวยู่ที่บ้านแเพไปกินยามทุกคนไปยินเนื้ไปกินยามที่ห้างใกล้ั่านห้านก๋วยเตี๋ยวทุกคนแล้วเงินกบบระโบ้ทอดเงินกบบระโบ้อดกันนะกรฮโด้ประมาณชิบ้าซาบ้าละเขาเจ้ากระลุดให้ทุกคนถือว่าเขาเจ้าต้นทับกระดีรายนอะอ้นก็ว่าภาษาลาวบ่ได้ว่าว่าภาษาไทยแด้อ้นก็ว่าสบายดีเสื้อนเสื้ออ,อาหารใน่สั่งอาหารเน่เขาเจ้าก็ว่าโดยอันก๋วยเตี๋ยวหมดราคาอย่างไปยามรับไหมคะ อ้วนกับ,บเบเบิ่งอาหารเนกกะร้อยร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบก็ซื้อทุกคนแต่บางอื่นบางเงินบพอ,อเนาะพระเจ้ากระโดให้ล่ะอันห้าบาทสิบ้า,บาสินะทุกคนปั่นกันกินพระเจ้าก็บอกอ๋อหากันมาใคนหากัมาไทยั้งแรกบอกอ้วนก็บ่าโดยหากัมาไทยั้งแรกเนาะเพราะว่าโมโหอย่างเนี้ยกะเออเอ,อ่อออาไปเนาะปู่ปูป่ป,ป่าไปนะพระเจ้าก็บ,าบอกเป็นอย่างเด้อไทยบ้านแพงไทยไอันไทยบ้านแพงนี่นี่นนต่นห้ามทุกคน ก็สบใจทุกคนหลายที่ที่โกติตาปุถาน,น,นะเพราะว่าหาก,กมาแต่ตัวนี้เห็นเฮาซีได้กลับแลนะ้วทุกคน,นเพราะว่าเฮาซีได้กลับโดแลนะ้วซีได้กลับเพราะว่าทางฮอนทางเมื่อยเนาะแต่ว่าตัวนี้หันแต่ว่าตัวนี้หันรถก็เริ่มหลายแล้วเนาะเพราะว่าที่แต่ว่าหามาก่อนแล้วก็จก้ามก่อนอันนี้ก็ที่เป็นไบนาก้านะช่องหารถก่อนเด้อทุกคน รถเฮาก็จะอยู่ทางนู้นเนาะอ่าทุกคนตอนนี้กะได้กลับแต่เด้อสิทีได้ข้าไปฟังลาเลยเนาะถ้าใครเห็นเกี๊บนี้กะจะลืมกดหัวใจแล้วกะเป็นคอมเมนต์ให้กันเนี่ยว่าอยู่ฟังขวดนะเป็นดาวดาฝนตกบ่เพราะว่าเป็นห่วงหล่าอยู่ที่คอนเสิร์ตเนาะถ้าใครได้แปะก็คอมเมนต์กันในเด้อว่าม้วนบ่แล้วกะคลิปนี้ก็ขอจบทรัพย์นี้เพราะที่ได้ข้าไปฟังลาเลยทุกคนถ้าใครเห็นกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อไปก่อนเด้อบ๊ายบาย